จับมาเลย
เนี่ย
จับ
เฮงเจียซุนอะไรฮะ ข้าไม่อยากสู้กับเจ้า
โอ้
ถ้าข้าเรียกชื่อเจ้าเจ้าจะขานรับไหม
<laughs> ถ้าเจ้าเรียกชื่อข้าข้ากล้าขานรับ ถ้าข้าเรียกชื่อเจ้าเจ้ากล้าขานรับไหม
ข้าเรียกเจ้าเพราะข้ามีน้ำเต้าวิเศษอยู่ เจ้าเรียกข้า จะมีของวิเศษนะ
<laughs> ข้าก็มีน้ำเต้าวิเศษน่ะวิเศษเลยแหละ
เอามาด้วยนะเอาออกมาให้ดูหน่อย
อ๋อดูสิ นี่ไงน้ำเต้า
เฮ้ย
เหมือนกันเลย
เจ้าไปเอาน้ำเต้ามาจากไหน
นั่นแหละเหมือน
เหมือนกันเลย
มาที่เมืองของข้า
กันเลย
เหมือนกันเลย
ต่อให้มาจากต้นเดียวกัน ขนาดมันก็ต้องต่างกันบ้าง
ของก๊อป
ใช่แต่นี่มันก๊อปเหมือนกันก๊อปเกรดเอ
ใช่ก๊อป
เฮงเจียซุนเจ้าไปเอาน้ำเต้ามาจากไหน
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยโปรดอย่าถามว่ามาจากไหนน้ำเต้าของข้าถามเจ้าก่อนเอามาจากไหนน่ะ
Made in ของผมมา
มีเยอะเลยอ่ะ
ฮะ
ฟังให้ดี
หรือ made in สะพานเหล็ก
น้ำเต้าของข้าเกิดขึ้นตอนก่อกำเนิดโลก
ใช่
ของแท้
โอ
ให้การเปิด้ฟ้าเปิดดิน
โอ้
ให้สร้างเหล่าจินเห็นว่าเชิงเขาคุลุด
โอ้
มีต้นน้ำเต้าเซียน
โอ้
ออกลูกเป็นน้ำเต้าม่วงทองนี่
โอ้โห
นี่เป็นของวิเศษของไทยสร้างเหล่าจิน น้ำเต้าของเจ้าเรามาจากไหนไม่มีแหล่งกำเนิดไหนว่ามาสิ
ไหนมาไหน
เอาก็น้ำเต้าของ
ของก๊อป
ประวัติไม่มี
ข้าก็มาจากที่นั่นน่ะ
ใช่
ได้มาจากที่นั่นเหรอได้
ที่นั่น
มายังไงได้มายังไง
ฟังนะ
มีประวัติไหม
เมื่อครั้งโลกเริ่มก่อตัวฟ้ายังคลุมไปทั่วดินยังก่อตัวไม่เต็มพื้นไทยสร้างเราจินท่องไปถึงเชิงเขาคุนลุนเจอต้นน้ำเต้าเซียนบนต้นนั้นมีน้ำเต้าอยู่สองล
อ้าว
ก๊อปูก๊อ
ก
เฮ้ย
ปก๊อปก๊อป
อ้าว
เอานี่
เขาก๊อป
มาจา
อันนั้นก๊อป ของเราแท้
กต้นเดียวกันจริงเหรอฮะ
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
ไอ้น้ำเต้าเนี่ยมาจากเถาเดียวกันแต่มันก็ต่างกันเยอะเลยนะ
โม
มันต่างกันยังไง
เนี่ย
อ่า
อย่าไปเชื่อ
เฮ้ยของ
ไม่
มันโม
ข้าเป็นตัวผู้ของเจ้าเป็นตัวเมีย
อ่ะ
อ้าว
มาเลยมาเลยมาเลยฮะ
น้ำเต้ามีผู้มีเมีย
เฮงเจียซุน
เฮ้ยเบาไว้เสียงเบาเหมือนกระซิบดังหน่อยดิเข้าไม่ได้ยินน่ะ
เฮงเจียซุน
ได้ยินละได้ยินละเรียกสิเรียกสิ
เฮงเจียซุนเฮงเจียซุน
เฮ้ยได้ยินละ
เฮงเจียซุน
ได้ยินละได้ยินละเฮงเจซุนเรียกอีกเรียกอีกเรียกอีก
เฮงเจียซุนเฮงเจียซุน
โอ้
แต่มันไม่เข้า
ได้ยินแล้วจ้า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 
มาเลย สารได้กี่ปีแล้ว
หรือของเราของก๊อป
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
ไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วไปฆ่ามาแล้ว
เสียแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย
มันหรือเปล่าถึงไม่อย่างนั้นน่ะฮะ
แบตหมดเต้าเน่า
แบตหมด
เอาไปชาร์จ
หมดความ
ของวิเศษ
ก่อน
ศักดิ์สิทธิ์
เอาไปชาร์จเหรอ
ต้องตัวผัว
ใช้ไม่ได้หรอก
ตัวเมียเจอตัวผู้
อ้าว
พอเมียเจอผัว
เต้าเมียน้ำเต้า
เอาแล้วไง
มันก็ไม่กล้าดูดเข้าไปเหรอ
เอาเหรอ
มันไม่ดูดนะดิ
ใช่แล้วตัวเมียของเจ้ามันไม่ไหวอ่ะงั้นก็ตาตัวผู้ของข้าลองดูบ้างนะเดี๋ยวจะลองเรียกดู ปีศาจเขาวัด
เฮ้ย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 
อ้าว อ้าว
เฮ้ย
ดูด
ไต้อ๋อง
ดูดอะ
เฮ้ย
ของมันดูดไต้อ๋อง
ดูดอะดูด
ไอ้อ๋อง
ดู
ไอ้อ๋อง
ดอะดู
เฮ้ย
ไอ้อ๋องไง
เฮ้ย
ยังไงเนี่ย
ไอ้อ๋อง
เดี๋ยวยื้อ
ด ดูดมาเลยดูด
ไปแล้วไอ้อ๋อง
ดูดมา ดู ดีมากแหมทำดีลูกน้ำเต้า
ไปเลยไต้อ๋อง
<laughs> เข้าไปแล้วอุดอุดจุ๊บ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 โมโม
อ้าว